ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เดินหน้าเข้าสู่ยุคแห่งการพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างจริงจัง คลิปวงในที่หลุดออกมานี้ยิ่งตอกย้ำว่าแนวทางดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงแผนบนกระดาษ แต่เป็นโครงการที่กำลังดำเนินอยู่จริง ภาพที่ปรากฏในคลิปเผยให้เห็นการทดสอบระบบอาวุธต้นแบบที่มีความซับซ้อนสูง ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ติดอาวุธไร้คนขับ โดรนลาดตระเวนขนาดกลางหรือแม้แต่ระบบควบคุมจากระยะไกลที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการหลัก ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ก่อนหน้านี้เรามักเห็นเฉพาะในประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกา จีน หรือรัสเซียแต่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเดินตามรอยด้วยแนวทางที่สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและงบประมาณของตนเอง สิ่งที่ทำให้หลายคนช็อกคือในคลิปมีช่วงหนึ่งที่เห็นอาวุธลักษณะคล้าย ระบบต่อต้านโดรนพลังงานสูง ที่ยิงลำแสงออกไปเพื่อทำลายเป้าหมายบินได้ขนาดเล็ก ซึ่งหากเป็นจริงนั่นหมายความว่าไทยกำลังพัฒนาเทคโนโลยี Directed Energy Weapon หรืออาวุธพลังงานโดยตรงซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่สนามรบของประเทศมหาอำนาจไม่กี่แห่ง การมีระบบเช่นนี้ในมือจะช่วยให้กองทัพไทยสามารถป้องกันภัยคุกคามทางอากาศจากโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต โดยเฉพาะในยุคที่สงครามสมัยใหม่ใช้โดรนและอากาศยานไร้คนขับเป็นหัวใจสำคัญในการรบ อีกส่วนที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือยานเกราะต้นแบบที่ดูเหมือนจะเป็นรุ่นปรับปรุงจากแพลตฟอร์มเดิมของไทยเอง มีการติดตั้งระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้ผู้ควบคุมสามารถสั่งงานผ่านจอสัมผัสแทนคันบังคับแบบกลไก ซึ่งเป็นสิ่งที่เคยเห็นในรถถังรุ่นใหม่ของต่างประเทศเท่านั้น ตัวรถมีระบบกล้อง 360 องศา และมีระบบแจ้งเตือนภัยรอบคันด้วย AI ที่สามารถแยกแยะว่าภาพที่กล้องจับได้คือศัตรู มนุษย์หรือวัตถุทั่วไปถือเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ของไทยในด้านการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในสนามรบ ในบางตอนของคลิปยังมีเสียงเจ้าหน้าที่พูดถึงคำว่า โครงการเรือนสวาทซึ่งคาดว่าน่าจะหมายถึงโครงการวิจัยและพัฒนาอาวุธลับที่มีการพูดถึงมาหลายปีแต่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะมาก่อน ถ้อยคำเหล่านี้ทำให้เกิดกระแสถกเถียงในสังคมว่าคลิปนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่มุ่งสร้างขีดความสามารถใหม่ให้กับกองทัพไทยโดยใช้ทรัพยากรภายในประเทศอย่างเต็มที่ บางคนมองว่านี่คือสัญญาณแห่งความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยเริ่มเดินหน้าในเส้นทางของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่พึ่งพาตนเองได้ อย่างไรก็ตามในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงกังวลว่าคลิปดังกล่าวอาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามหรือหน่วยข่าวกรองต่างประเทศได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับศักยภาพและโครงสร้างเทคโนโลยีภายในประเทศ ซึ่งอาจกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงหากข้อมูลนั้นถูกใช้วิเคราะห์จุดอ่อนของระบบ ดังนั้นหลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้มีการสอบสวนว่าคลิปนี้หลุดออกมาได้อย่างไร ใครเป็นผู้นำออกมาเผยแพร่และมีเจตนาอะไรอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือคลิปนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากในสังคมไทย ผู้คนเริ่มหันกลับมาสนใจเรื่องความมั่นคงและการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารในประเทศ หลายคนมองว่าแทนที่จะรู้สึกกังวล เราควรภาคภูมิใจที่ประเทศไทยเริ่มมีศักยภาพพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเหมือนในอดีต การที่ประเทศเล็กๆ อย่างไทยสามารถพัฒนาอาวุธที่มีเทคโนโลยีระดับนี้ได้ แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งอาจเป็นก้าวแรกขององค์การก้าวสู่ประเทศผู้ผลิตอาวุธชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน คลิปนี้ยังเผยให้เห็นว่ามีการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ในการฝึกจำลองสนามรบซึ่งทำให้ทหารไทยสามารถฝึกยุทธวิธีได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลในการซ้อมรบจริง การจำลองสถานการณ์ผ่านระบบเสมือนจริงแบบ VR ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาและหน่วยปฏิบัติการสามารถทดลองกลยุทธ์ใหม่ๆได้ในสภาพแวดล้อมจำลองที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับที่กองทัพสหรัฐอเมริกา และอิสราเอลใช้อยู่ในปัจจุบัน ภาพสุดท้ายของคลิปที่เป็นจุดพีคที่สุดคือการยิงทดสอบขีปนาวุธขนาดเล็กจากฐานปล่อยเคลื่อนที่ ซึ่งมีความแม่นยำสูงและสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้เล็กน้อยตามข้อมูลนำทาง GPS ที่เชื่อมต่อกับระบบควบคุมหลัก หากนี่คือระบบจริงของไทยก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคของ Smart Weapon หรืออาวุธอัจฉริยะอย่างเต็มตัว หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ มีทั้งสำนักข่าวต่างประเทศและนักวิเคราะห์ทางทหารจากหลายประเทศออกมาแสดงความคิดเห็น บางรายระบุว่า นี่คือสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ด้วยตัวเอง ขณะที่บางรายก็เตือนว่าการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้อาจทำให้เกิดแรงกดดันจากต่างชาติในทางการเมือง เพราะประเทศที่เคยเป็นผู้ขายอาวุธให้ไทยอาจไม่พอใจที่ไทยเริ่มผลิตเองได้ ทั้งหมดนี้ทำให้คลิปวงในที่หลุดออกมานี้กลายเป็นหนึ่งในข่าวที่สั่นสะเทือนที่สุดในปีนี้ ไม่เพียงเพราะมันเผยให้เห็นอาวุธลับของไทย แต่เพราะมันสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในระบบความมั่นคงของประเทศ และไม่แน่ว่าภายในไม่กี่ปีข้างหน้า โลกอาจต้องหันกลับมามองประเทศไทยในฐานะหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารแห่งใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นได้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่คลิปหลุดธรรมดา แต่มันคือสัญญาณของยุคใหม่ที่กองทัพไทยกำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยและยืนอยู่ได้ด้วยกำลังของตัวเองอย่างแท้จริง หลังจากคลิปวงในอาวุธลับไทยถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ มันได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศ และแม้แต่ในวงการข่าวต่างประเทศที่ไม่เคยให้ความสนใจข่าวทหารของไทยมาก่อนก็ยังหันมาพูดถึงอย่างจริงจัง คลิปนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพหลุดธรรมดา แต่มันคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าประเทศไทยได้เดินหน้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริง ภาพที่ปรากฏในคลิปเผยให้เห็นถึงอาวุธต้นแบบที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ ทั้งยานรบอัตโนมัติโดรนจู่โจมพลังงานสูงและระบบป้องกันภัยอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับและตอบสนองได้ภายในเสี้ยววินาที รายละเอียดเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเริ่มตั้งคำถามว่า ประเทศไทยได้เทคโนโลยีระดับนี้มาจากไหน และใครคือผู้อยู่เบื้องหลังโครงการลับสุดยอดนี้ มีรายงานไม่ยืนยันจากวงในว่าโครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ Thailand Defense 2030 ซึ่งเป็นแผนระยะยาวของกองทัพไทยที่มุ่งเน้นการสร้างขีดความสามารถภายในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ เป้าหมายหลักคือการสร้างระบบอาวุธที่ออกแบบโดยคนไทย ผลิตโดยโรงงานในประเทศและสามารถซ่อมบำรุงได้เองโดยไม่ต้องรอชิ้นส่วนจากต่างประเทศ แนวคิดนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของนโยบายความมั่นคงไทย เพราะที่ผ่านมาอุตสาหกรรมอาวุธของไทยมักอิงอยู่กับการซื้อจากต่างประเทศเป็นหลัก แต่คลิปนี้แสดงให้เห็นชัดว่าประเทศไทยเริ่มมีความสามารถทางเทคโนโลยีเพียงพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้พัฒนา ไม่ใช่เพียงผู้บริโภค อีกต่อไป ในคลิปยังปรากฏภาพของอาวุธต้นแบบที่หลายคนเชื่อว่าเป็นระบบจู่โจมแบบไฮบริด ซึ่งรวมเอาความสามารถของโดรนลาดตระเวน โดรนติดอาวุธและระบบยิงนำวิถีเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ เครื่องบินไร้คนขับขนาดเล็กที่บินอยู่ในคลิปสามารถลอยนิ่งกลางอากาศก่อนปล่อยขีปนาวุธขนาดเล็กลงสู่เป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ซึ่งหากเป็นของจริงเท่ากับว่าไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีการเล็งและควบคุมด้วย AI ที่เทียบเท่าประเทศมหาอำนาจในเอเชียอย่างจีนหรือเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังมีภาพของระบบควบคุมบนภาคพื้นดินที่มีจอภาพหลายจอแสดงข้อมูลเรียลไทม์ทั้งความสูงระยะทางและพิกัด GPS ของโดรนแต่ละลำ โดยมีเจ้าหน้าที่เพียง2คนควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมด มีการสังเกตว่าระบบเหล่านี้ใช้ซอฟต์แวร์ที่มีอินเทอร์เฟซเป็นภาษาไทย ซึ่งแปลว่าเป็นผลงานของนักพัฒนาในประเทศอย่างแน่นอน จุดนี้เองที่ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าโครงการอาวุธลับนี้อาจเกิดจากความร่วมมือระหว่างกองทัพกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีในประเทศ เช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลาดกระบังหรือพระจอมเกล้าธนบุรีที่มีทีมวิจัยด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติระดับโลกอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเทคโนโลยีเอกชนรายใหญ่ของไทย ที่เข้ามาช่วยพัฒนาแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์และระบบสื่อสารเข้ารหัสพิเศษเพื่อใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ทางทหาร สิ่งที่ทำให้คลิปนี้เป็นที่พูดถึงมากคือภาพของอาวุธที่มีลักษณะคล้ายโดรนโจมตีใต้น้ำหรือที่เรียกว่า UUV Unmanned Underwater Vehicle ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ในระดับความลึกปานกลางและใช้ตรวจจับเรือดำน้ำของศัตรู เทคโนโลยีนี้ถือว่าล้ำหน้าอย่างมาก เพราะแม้แต่ประเทศในอาเซียนส่วนใหญ่ยังไม่มีระบบแบบนี้ใช้ในกองทัพของตนเอง หากไทยสามารถพัฒนาได้สำเร็จจะทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันน่านน้ำที่เหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงระบบ CUAV หรือระบบต่อต้านโดรนที่ปรากฏในบางเฟรมของคลิปซึ่งดูเหมือนเป็นปืนยิงคลื่นรบกวนสัญญาณที่ติดตั้งบนรถยุทธวิธีเบา เจ้าหน้าที่ใช้เพียงการล็อกเป้าด้วยกล้องจากระยะ 1 กิโลเมตรก่อนกดยิงเพื่อทำให้โดรนศัตรูตกในเวลาไม่ถึง 3 วินาทีความสามารถเช่นนี้บ่งชี้ว่าไทยอาจกำลังทดลองเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่สามารถใช้ได้ทั้งในสนามรบและการป้องกันภัยทางอากาศในเมืองใหญ่ สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจไม่แพ้กันคือการจัดการข้อมูลลับในคลิปนี้ เพราะภาพที่หลุดออกมาดูเหมือนมาจากพื้นที่ทดสอบภายในค่ายทหาร ซึ่งควรเป็นเขตปิดสำหรับบุคคลภายนอก การรั่วไหลของคลิปเช่นนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่ามี มือใน อยู่เบื้องหลังหรือไม่หรืออาจเป็นการเผยแพร่โดยจงใจเพื่อแสดงพลังให้ต่างประเทศเห็นถึงศักยภาพของไทย เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาแบบใหม่ที่ใช้สื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือในการส่งสัญญาณเตือนถึงคู่แข่งในภูมิภาค แต่ไม่ว่าจะมีเจตนาใดคลิปนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยจำนวนมากที่เคยคิดว่าประเทศเราไม่สามารถผลิตอาวุธล้ำสมัยได้ด้วยตนเอง พวกเขาเริ่มรู้สึกภาคภูมิใจและมีความหวังว่าในอนาคตไทยอาจกลายเป็นประเทศผู้ผลิตยุทโธปกรณ์รายใหญ่ในภูมิภาคนี้ ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างความมั่นคงทางทหารแล้ว ยังอาจช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และนักพัฒนาซอฟต์แวร์รุ่นใหม่มีเวทีในการแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ท้ายที่สุดคลิปวงในอาวุธลับไทยที่ช็อกทั้งโลกนี้ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์หลุดของข้อมูลลับ แต่เป็นการเปิดม่านแห่งยุคใหม่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทย มันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคนไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือทรัพยากรที่มีจำกัด แต่สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้จากความรู้ ความสามารถและจิตวิญญาณแห่งการพึ่งพาตนเอง โลกอาจเพิ่งเริ่มตระหนักว่าเบื้องหลังความเงียบของประเทศไทยนั้น แท้จริงแล้วมีพลังแห่งความก้าวหน้าที่พร้อมจะทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมามองอีกครั้งด้วยความทึ่งและยอมรับอย่างแท้จริง